โอ้โห วงการพระเหลืองนี่มัน ร้อนแรงไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย
จริงค่ะ มีเรื่องให้เราได้คุยกันตลอดเลย
คราวนี้ไม่ใช่แค่แบบจีวรขาดเล็กๆน้อยๆแล้วนะ แต่เป็นเรื่องระดับประเทศเลย
ใช่ค่ะ เรื่องเงินบริจาคก้อนใหญ่มากที่แบบเอ่ออาจจะไม่ได้ใช้ตรงตามวัตถุประสงค์
ได้ยินว่าเยอะมาก หลักร้อยล้าน
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นคือมีการโยกเงินไปซื้อที่ดินกันเป็นพันๆไร่เลย
พันไร่ โหเยอะมาก แล้วใครซื้อครับ วัดซื้อเองเหรอ
ก็นั่นน่ะสิคะ ปัญหาคือมันไม่ได้อยู่ในชื่อวัดนะสิ
อ้าว แล้วไปอยู่ในชื่อใครล่ะครับ
ก็อยู่ในชื่อบุคคลธรรมดา หรือที่เรียกว่านอมินีอะค่ะ ใช้ชื่อคนอื่นถือครองแทน
แบบนี้สังคมก็ต้องสงสัยสิครับ ว่าเงินบริจาคไปไหนกันแน่
แน่นอนค่ะ มันเกิดคำถามเรื่องความโปร่งใสเยอะมาก
วันนี้เราคงต้องมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อย ทั้งปมเงินบริจาคที่ไม่เคลียร์เนี่ย
อืม แล้วก็เรื่องการซื้อที่ดินผ่านตัวแทนนี้ด้วย
เห็นลุงนกนพรัตน์พรสุขให้ข้อมูลว่า มีกระทั่งอดีตผอ.สำนักพุทธจังหวัด ไปถือครองแทนให้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีข้อมูลส่วนนั้นจริง ๆ ซึ่งมันก็น่าแปลกใจนะคะว่าทำไมเจ้าหน้าที่รัฐถึงไปเกี่ยวข้องได้
นั่นสิครับ แล้วบทบาทของสำนักพุทธเองล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็น่าคิดนะคะว่าทำไมถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ มีการตรวจสอบกันหย่อนยานไปหรือเปล่า
เหมือนที่รมรีสุชาติตันเจริญท่านก็เคยตั้งคำถามผ่านลุงนกเหมือนกันนะ
หรืออาจจะแย่กว่านั้นคือมีคนในรู้เห็นเป็นใจ
โห ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็เหมือนที่ลุงนกเปรียบเปรยเลยสิครับ ผีเน่ากับโลงผุ
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ หากินกับศรัทธาคนนี่มัน <tsk> ไม่ไหวนะคะ
ครับ วันนี้เราจะลองมาแกะรอยกลไกปัญหาความซับซ้อนต่าง
แล้วก็ฟังมุมมองจากหลาย ๆ ท่านด้วย ทั้งลุงนกเอง ผู้การแต้มพลตำรวจวิชัยสังประภัย อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ทนายรณรงค์แก้วเพชร แล้วก็แพรรี่ไพรวันวรรณบุตรด้วยนะคะ
ๆ ครับ มาว่ากันที่เรื่องเงินบริจาคก่อน อย่างโครงการที่เชื่อมโยงกับวัดพระบาทน้ำพุเนี่ย ข้อมูลคือได้เงินมาเยอะมากจริงๆ หลายร้อยล้านบาท
ครับผม แต่พอไปดูเส้นทางเงินเออมันกลายเป็นว่าเงินส่วนหนึ่งเนี่ย ถูกเอาไปซื้อที่ดินแปลงใหญ่ ๆ หลายแปลงเลย
รวมๆกันเป็นหลักพันไร่อย่างที่ว่าตอนแรก
ใช่ค่ะ แล้วปัญหาอย่างที่บอกคือที่ดินพวกนี้ดันไปอยู่ในชื่อบุคคลธรรมดาหมดเลย
ซึ่งลุงนกบอกว่าการจะดึงกลับมาเป็นของวัดหรือของสาธารณะนี่ยากมาก
ยากมากค่ะ เพราะตามกฎหมายมันก็เป็นชื่อเขาไปแล้ว ถ้าเขาไม่ยอมคืนเองนี่คือลำบากเลยเหมือนจงใจวางแผนมาแบบนั้น
แล้วเรื่องก็ไปพัวพันกับหมอบีด้วยใช่ไหมครับ ที่เข้ามาช่วยเรื่องรับบริจาคให้วัด
ใช่ค่ะ มีประเด็นนั้นด้วย ลุงนกเล่าว่า หมอบีเองก็เคยพูดทำนองว่า เบิกเงินสดก้อนใหญ่ ๆ ให้หลวงพ่อตามที่ท่านต้องการ
อ๋อ มีการเบิกเงินสดกันด้วย
ค่ะ แล้วก็มีตมเรื่องที่ดินอีก ที่เคยให้คนใกล้ชิดบางคนถือแทนไว้
คนใกล้ชิดนี่ใครบ้างครับ พอจะทราบไหม
เอ่อ เท่าที่ทราบก็มีบางคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แล้วก็มีกรณีของผอ.สำนักพุทธจังหวัดท่านนั้นล่ะค่ะ ที่เคยถือให้
แล้วตอนนี้ที่ดินนั้นเป็นยังไงครับผอ.ท่านนั้นยังถืออยู่หรือเปล่า
อ๋อไม่แล้วค่ะ เหมือนพอเรื่องเริ่มดังขึ้นมาก็รีบคืนที่ดินให้วัดไปแล้ว
โห ฟังดูมันซับซ้อนซ่อนเงื่อน มีตัวละครเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วปรากฏการณ์แบบนี้มันก็สะท้อนภาพที่น่ากังวลเหมือนกันนะ คือมันมีแนวโน้มว่าพระบางรูปที่ท่านมีชื่อเสียง มีบารมีเยอะๆ
ครับ มีลูกศิษย์เยอะ
ใช่ค่ะ พอมีคนศรัทธามากๆ ก็เหมือนอยากจะขยายอาณาจักรของตัวเอง สร้างสำนักปฏิบัติธรรมเพิ่ม ซื้อที่ดินสะสมไปเรื่อยๆ
แต่ติดข้อกฎหมายเรื่องการถือครองที่ดินของวัดที่ปกติห้ามเกิน ห้าสิบ ไร่
ถูกต้องค่ะ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตเป็นพิเศษจากรมวมหาภัย ซึ่งก็คงไม่ง่าย
ก็เลยเลี่ยงบาลีใช้ชื่อคนอื่นถือแทน
ใช่ค่ะ เหมือนกรณีที่ดินยายเนื่องที่ลุงนกเคยคุยกับคุณพัชรานั่นแหละค่ะ เป็นลักษณะคล้ายๆกัน
ซึ่งลุงนกมองว่าการสะสมที่ดินทรัพย์สินมากมายขนาดนี้ มันก็ดูจะเอ่อสวนทางกับหลักการในพุทธศาสนาที่สอนให้ปล่อยวางไม่ยึดติดหรือเปล่าครับ
ก็น่าคิดตามนั้นเลยค่ะ หลักการคือไม่ยึดติด แต่การกระทำเหมือนกำลังสร้างอาณาจักรเลย
ทีนี้ถ้ามองจากมุมของผู้การแต้มพลตำรวจวิชัยท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ผู้การแต้มท่านมองว่าทั้งหมอบีแล้วก็อีกคนที่เคยเป็นข่าวหมอปลา
อือฮึ
ที่อ้างว่าเป็นพรายคาซิปเนี่ย
อ๋อหมอปลายาทิศทำนายทายทัก
ใช่ค่ะ ท่านมองว่าคล้ายๆกับการฉวยโอกาสจากความเชื่อ ความกลัวของคน อย่างหมอปลายาก็ทำนายเรื่องน่ากลัวๆภัยพิบัติ สงครามโลก
ให้คนตื่นตระหนกแล้วก็
บริจาค
ทำนองนั้นค่ะ
ส่วนหมอบีก็มีประเด็นที่ทนายรณรงค์เคยพูดถึงเรื่องการไล่ผีที่คิดค่าบริการแพงมาก
ค่าตัวแพงใช้ชีวิตหรูหราอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แล้วยังมีที่คุณแพรรี่ไพรวันตั้งข้อสังเกตอีก ว่าข้อมูลที่หมอบีเคยให้สัมภาษณ์บางเรื่อง มันดูไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
ก็เลยทำให้เกิดคำถามเรื่องความน่าเชื่อถือ แล้วก็เจตนาจริงๆว่าคืออะไรกันแน่
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมท่านวิเคราะห์ไว้นะคะ
อาจารย์เบียร์ว่ายังไงครับ
อาจารย์เบียร์มองว่าสังคมไทยเราผูกพันกับเรื่องความเชื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเหนือธรรมชาติมาก
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเลย
ๆ แล้วพอเอาความเชื่อพวกนี้มาปนปนกับหลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนา บางทีมันก็แยกกันไม่ออก
คนที่กำลังมีปัญหามีความทุกข์ก็เลยอาจจะหลงเชื่อได้ง่าย
ใช่ค่ะ พอเจอใครที่อ้างว่าช่วยได้ มีพลังพิเศษ ก็อาจจะคล้อยตามได้ง่าย กลายเป็นเหยื่อไปโดยไม่รู้ตัว
คุณแพรรี่เองก็ย้ำเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมครับเรื่องการตั้งคำถาม
ใช่เลยค่ะ แพรรี่ตั้งคำถามแรงๆเลย ถึงคนที่อ้างว่ามีอภินิหาร มีความสามารถพิเศษต่างๆ ว่าน่าเชื่อถือแค่ไหน
แล้วก็เรื่องสำคัญมากๆ คือ ความโปร่งใสของการรับบริจาค
อันนี้สำคัญมาก แพรรี่ชี้เลยว่าการรับบริจาคผ่านบัญชีส่วนตัวเนี่ย มันเป็นช่องโหว่ใหญ่มาก ตรวจสอบอะไรแทบไม่ได้เลย
จริงครับ ควรจะเป็นบัญชีในนามวัดหรือมูลนิธิที่ตรวจสอบได้ชัดเจน
ถูกต้องค่ะ ไม่งั้นเงินส่วนตัวเงินบริจาคปนกันมั่วไปหมด
แล้วในทางกฎหมายล่ะครับ พอจะมีทางจัดการกับปัญหาซับซ้อนแบบนี้ได้ไหม มีข้อเสนออะไรบ้าง
ก็มีข้อเสนอที่น่าสนใจจากหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ อย่างลุงนกนี่เสนอชัดเจนเลย
เสนอว่ายังไงครับ
เสนอให้ออกเป็นพรบหรือกฎหมายเฉพาะไปเลย ห้ามเด็ดขาด ห้ามบุคคลธรรมดาถือครองที่ดินแทนวัด
โอ้โห ตัดไฟแต่ต้นลมเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนคุณแพรรี่ก็เน้นเรื่องความโปร่งใสอย่างที่บอกเมื่อกี้ เสนอให้มีเว็บไซต์กลางไปเลย
เว็บไซต์กลาง
ค่ะ เป็นเว็บที่รวบรวมข้อมูลการเงินของวัดต่างๆ รายรับรายจ่าย เงินบริจาค ให้สาธารณชนเข้าไปดูเข้าไปตรวจสอบได้ตลอดเวลา
อันนี้น่าสนใจมากนะครับทำให้โปร่งใสขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ ส่วนทางผู้การแต้มก็เสนอให้ปฏิรูปโครงสร้างกรรมการวัด
ปฏิรูปยังไงครับ
คือท่านมองว่ากรรมการวัดส่วนใหญ่มักจะเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิด หรือคนที่ได้รับผลประโยชน์ ก็อาจจะตรวจสอบกันเองได้ไม่เต็มที่
ก็ควรจะมีคนนอกเข้าไปร่วมด้วย
ใช่ค่ะ เสนอให้มีคนนอกที่ไม่ใช่ลูกศิษย์หรือไม่มีส่วนได้เสีย เข้าไปเป็นกรรมการด้วย เพื่อให้เกิดการคานอำนาจ ตรวจสอบกันอย่างแท้จริง
แล้วก็มีข้อเสนอที่เอ่อแรงนิดนึงด้วยใช่ไหมครับ เรื่องบัญชีทรัพย์สิน
อ๋อใช่ค่ะ ผู้การแต้มเสนอไปถึงขั้นว่าเจ้าอาวาสน่าจะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินเหมือนนักการเมืองเลย
ยื่นต่อปปชเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ยื่นต่อปปชหรือหน่วยงานตรวจสอบทรัพย์สินไปเลย จะได้ชัดเจนว่ามีทรัพย์สินส่วนตัวเท่าไหร่ได้มายังไง
โห อันนี้ถ้าทำได้จริงนี่เปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับ
น่าจะช่วยลดปัญหาได้เยอะค่ะ แต่ก็คงต้องดูว่าจะผลักดันกันได้จริงแค่ไหน
แล้วถ้ามองในแง่ความผิดที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ การกระทำแบบที่เล่าเล่ามาเนี่ย มันเข้าข่ายผิดกฎหมายข้อไหนได้บ้าง
ถ้าข้อเท็จจริงมันชัดเจนนะคะ มันก็เข้าข่ายได้หลายข้อหาเลย ตามที่ผู้การแต้มกับทนายรณรงค์ให้ความเห็นไว้
เช่น ข้อหาอะไรบ้างครับ
หนักสุดเลยก็น่าจะเป็นฉ้อโกงประชาชน
อันนี้โทษหนักใช่ไหมครับ
หนักค่ะ และเป็นความผิดอาญาแผ่นดินด้วยยอมความไม่ได้
ถ้ามีการโพสต์หลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตล่ะครับ
ก็อาจจะโดนพรบคอมพิวเตอร์เพิ่มไปด้วยอีกกระทง
แล้วเรื่องเงินเงินทองทองที่ได้มาอย่างไม่ถูกต้องล่ะครับ
อันนี้สำคัญมากค่ะ คือมันอาจจะเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินได้ด้วย
ฟอกเงิน ถ้าผิดฐานนี้หมายความว่า
หมายความว่ากฎหมายฟอกเงินเนี่ยเขามีอำนาจในการติดตามยึดทรัพย์สินที่ได้มาโดยมิชอบ กลับคืนมาเป็นของแผ่นดิน หรือคืนให้ผู้เสียหายได้
อ๋อ แสดงว่าถึงแม้ที่ดินจะเป็นชื่อคนอื่นไปแล้ว ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามาจากการฟอกเงิน ก็อาจจะยึดคืนได้
มีความเป็นไปได้ค่ะ กฎหมายฟอกเงินค่อนข้างแรงในเรื่องการยึดทรัพย์
แล้วถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หรือแม้แต่ตัวเจ้าอาวาสเองที่รู้เห็นแต่ไม่ทำอะไรเลยล่ะครับ
อันนั้นก็อาจจะโดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ไปด้วยค่ะ
โอ้โห โดนกันได้หลายทางเลยนะครับเนี่ย ถ้าทำผิดจริง
ค่ะ กฎหมายมีช่องทางจัดการอยู่พอสมควรอยู่ที่การบังคับใช้ และการรวบรวมพยานหลักฐาน
มีอีกประเด็นที่คนพูดถึงกันคือเรื่องการหักค่าดำเนินการ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณปลายพัดแสงโพสต์ไว้ อันนี้มองกันยังไงครับ
ประเด็นนี้ก็มีความเห็นต่างกันค่ะ อย่างอาจารย์เบียร์ท่านมองว่าการทำบุญเนี่ยมันไม่ควรจะมีเรื่องค่าดำเนินการค่าหัวคิวอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเลย
มันเหมือนทำธุรกิจไม่ใช่การทำบุญด้วยใจ
ใช่ค่ะ อาจารย์เบียร์มองว่ามันผิดหลักการผิดเจตนาของการทำบุญไปเลย
แต่ทางผู้การแต้มท่านก็ให้มุมมองอีกแบบหนึ่ง
ผู้การแต้มมองว่า แม้มันอาจจะเป็นข้อตกลงกันภายในระหว่างผู้เกี่ยวข้อง หรือคนกลางที่ช่วยหาเงินบริจาคก็จริง
ครับ
แต่มันก็ถือว่าผิดเจตนาของผู้บริจาคส่วนใหญ่อยู่ดี ที่เขาตั้งใจจะให้เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไปถึงวัดหรือถึงโครงการโดยตรง
ไม่ได้อยากให้มีใครมาหักหัวคิวไป สามสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องค่ะ คนทำบุญส่วนใหญ่ก็คงคิดแบบนั้น
ฟังดูทั้งหมดแล้ว ปัญหานี้มันซับซ้อนแล้วก็โยงใยกันไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องศรัทธาความเชื่อของคน
เรื่องการจัดการเงินบริจาคที่ดูเหมือนจะมีช่องโหว่เยอะมาก
การตรวจสอบที่อาจจะละหลวม หรืออาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ไปจนถึงการ เอ่อ ใช้ความเชื่อของคนเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์
มันเป็นภาพรวมที่น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ
มันก็เลยทิ้งคำถามใหญ่ๆไว้ให้เราคิดต่อนะครับ
คำถามว่าอะไรคะ
ก็คือในสังคมที่ศรัทธามันเป็นเรื่องสำคัญแบบบ้านเราเนี่ย เราจะมีกลไกอะไรมาช่วยปกป้องการทำบุญที่บริสุทธิ์ใจจริงๆ ไม่ให้ถูกฉวยโอกาสหรือถูกบิดเบือนไปได้บ้าง
อืม เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ แล้วในฝั่งของผู้บริจาคเองล่ะคะ
ผู้บริจาคเองก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราในฐานะผู้บริจาคจะมีส่วนร่วมในการตรวจสอบติดตามผลได้มากน้อยแค่ไหน
เพื่อให้มั่นใจว่าเงินที่เราตั้งใจทำบุญไปเนี่ยมันไปถึงปลายทางจริงๆ ไม่ใช่แค่ให้เงินแล้วก็จบไป
ซึ่งก็กลับไปที่หลักการสำคัญที่อาจารย์เบียร์ย้ำบ่อยๆ เลยนะคะ
คือเรื่องการมีสติ
ใช่ค่ะ การมีสติรู้เท่าทัน ตรวจสอบข้อมูล ไม่เชื่ออะไรง่าย ๆ ก่อนที่จะบริจาคหรือก่อนที่จะศรัทธาอะไร
เรื่องที่ต้องช่วยกันคิดช่วยกันหาคำตอบต่อไปจริงๆครับ สำหรับการเจาะลึกของเราในวันนี้ก็คงจะพอเห็นภาพรวมความซับซ้อนของปัญหากันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ
ใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือมีข้อมูลอื่นๆอยากจะแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ
ยินดีรับฟังทุกความเห็นค่ะ
แล้วก็ถ้าเห็นว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์หรือน่าสนใจก็ฝากช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปันต่อไปด้วยนะครับ
และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจร่วมกันอีกในครั้งต่อไปค่ะ